ก็ดีบ้า
กลับเข้ามาแล้วพบว่าตัวเองยังอยู่ที่ริมบึงอยู่เลยลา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 
ว้ายจม
แต่เป็นนางเงือกวะเนี่ยนายจมได้ไง
เดี๋ยวถ้าฉันเป็นนางเงือกแล้วฉันจมน้ำตายได้ไงเนี่ยพอลองคิดดูมันก็แปลกๆ
นายกินผลมกขุมกขุเข้าไป
แล้วมันเกี่ยวอะไรกันที่ฉันกลายเป็นนางเงือกและตายนะหายในการจมน้ำได้
ว่าแต่ เรา นั่งเรืออยู่ทำไมมือเราจมน้ำมาแล้วเห็นมือตัวเองลาน้ำ
กองทัพปลาหมึก แปลก
โอ้ โอเค
เดี๋ยวต้องทำมือว่างก่อนลืม ไม่มีช่อนสล็อตมือว่างอีก
สวัสดีค่ะโอ้ซื้อเอมิเล่าเหรอ
เอเมอรัลเหรอ อีกแล้วเหรอ
เอมิเล่าเราเอานะ
ฉันไม่เอา เอาไป เสียงพี่แก เมื่อปฏิเสธก็ยอมรับเนี่ยไม่รู้
ซื้อใช้เอมิเล่าเยอะอยู่อะ เอาสัก27ก็ได้ โอ้มีเงินอีก ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับเงิน เอ้ย อันต่อไป เกี่ยวกับทองแล้วอ่ะมันปลดล็อกละ
ฮะ
อ้าวโซล่าหาย
เดี๋ยวกำลัง นึกว่าไม่มีอะไรเกี่ยวกับทองแล้วก็เลยออกจากเรืออ้าวเรือพัง
อ้าวโซล่าไม่
ไหนอะทอง ทอง มอง
เกี่ยวกับทอง
มอง
อ้าวเราขวานลงไป เกี่ยวกับทองมะล่ะ
ฉันต้องการทองไม่ใช่ขายทองให้มันพี่ปาย
อ่ะโซล่าเราเอาเรือมาอีกลำ
เป็นเงือกว่ายเอง
วิวสวัสดีวิววิววิว อุ้ยเดี๋ยวเราคิดเองหรือเปล่า
ว่า
ตรงนั้นอะโซล่าลองว่ายมาทางนี้ดิ
ตรงไหนอะ
เราเหมือนเห็นต้นไม้สูง
เน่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 
น่าจะเป็นไบโอมที่เป็นต้นไม้สูง
เน่ไบโอมเหรอ
โอ้
โห มันต้นอะไรเนี่ย
ต้นเบลเลอร์เลยอะ ไว้เดี๋ยวครูออนแล้วเราค่อยมาดูเดิน
อุตส่าห์
โซล่าอย่าพุ่งไปเร็วเกินไปโซล่าเราจะเดินเลนแบบไม่ทัน โอ้
สาห์พุ่งมาตอนนี้ ซาโตชิ
เนี่ยเหรอซาโตชิ
โอ้โห ขอขอบคุณนายมากเลยซาโตชิ ในที่สุดฉันก็เจอ คนขายทองสักที
ขายทองแล้วเหรอ
ได้มาแล้ว
ทางเข้าอยู่ไหนเนี่ยอ้าวอยู่นี่ เห็นเหรอซาโตชิ น้องบอกเหมือนกันอ๋อซาโตชิจริงๆด้วย เนี่ยซาโตชิมีตังค์ให้ซื้อเลยนะเห็นปะ โอเคซาโตชิ ทองใช่ไหม
เยอะเลยเอาเยอะเลย
ซาโตชิ ขอบใจสำหรับทองนะจ๊ะ โอ้โหกี่กองแล้วเนี่ย เห็นไหมคะน้องค่ะบอกแล้วนะคะว่าอุ๊ย ที่บอกแล้วนะคะว่า เงินเป็นสิ่งสำคัญในเกมนี้อ่ะ
ให้ตังค์ยังไง ให้มันงงให้มันโง่นะ
เรากดคราฟตังก่อนอ่ะ
อ๋อคือมันไม่เข้าใจ คือมันไม่เข้าใจว่าตังค์นี้มันคือตังอะไร มันก็รับไปเลย
ใช่ เอ้ยอ้าว
ใช้อยู่
อ้าวทำไมนะขึ้นเรือไม่ได้
โอเคน่าจะได้พอสับคราฟดาบแล้วมั้ง เรือเราอยู่ไหนเนี่ย เอากลับบ้านก่อนแล้วกัน อ้าวเรือหายไปไหน
ก็เลยอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
คลิกขวาแล้วหาย
อ้าวไม่หายนะ แล้วทำไมซาโตชิจมน้ำอ่ะ
อยู่ไหนอะ เขาไง
ไม่เราเห็นซาโตชิทะลุบ้านลงไปอ่ะ
ซาโตชิแกโดดออกมาจากบ้านแล้วจมน้ำ
เอ้า
จำทางกลับ
เย่
หาทางกลับบ้านเจอไหมเนี่ย แสงแห่งความตายชี้ทางให้รู้ว่าบ้านอยู่ไหน
เป็นความตาย โอ้โหเป็นสาวน้อย สุดสยิวสิวสวัสด ขอช้อปปิ้งหน่อยนะจ๊ะ <gasps> เหล็กว่ะ ซื้อเหล็ก โอ้โหเลิศมากเลยต้องการพี่ต้องการเลยค่ะ พี่ต้องการพี่ต้องการ
ปั๊บเรือพัง
เหล็กเหล็กเหล็ก โอ้โหเหล็ก ต้องการเหล็ก มากๆ อภิมหามากด้วย
พี่หมามาก
เหล็กมันเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้ไงอย่างพวกคอมพิวเตอร์หรือโอ้โห อะไรพวกเนี้ย
อ๋อเจ้าทองที่ฉันได้จากการซื้อที่ตังตัวเองนี่ประคาประวุธต่อก่อน
โอ้โหปั๊ม ปั๊มอภิมหาปั๊ม ตึ๊บตึ๊บ ขั้นต่อไปคือเพชรโอเค น้องหนูเป็นผู้หญิงที่ ช่างแสนดี และใจป้ำยิ่งนัก บอกอุ๊ยตายแล้วหนูโดนโกงอ่ะ
ฮะ หยิบมาแล้วดาบติด enchant เลย
อ้าวเฮ้ย อะไรนะ
เรา craft ดาบแล้วดาบติด enchant อัตโนมัติเลย
อืม ทั้งทองทั้งโอ้โห น้องๆดูสมบัติที่อยู่ในตัวพี่นี่สิคืออะไรกันเนี่ย
โอ้เห็นมันเขียนว่าโซแล้วอย่ากระดาร์กโซ
โซละ เปิดสำหรับต่อไปแล้วยัง ไอ้ห่าเอ้ยอะไรวะเนี่ย <gasps>
4 2 3 4โอเค 2 3 4
เพชร5 เม็ดเท่ากับ แบงค์ร้อย
3
เงิน 700
เปิด
ที่มันปั๊ม infinity เลยนี่หว่า ฉันอยากเอา NPC ตัวนี้กลับบ้านมากเลยอะหน้าตาก็น่ารักโง่ก็โง่
เออ
ตั้งแต่เธอบ้านเธอกระต๊อกขนาดนี้ นี่เธอเอาตังค์แล้วก็เอาของมาจากไหนมากมายให้ฉันเนี่ยฮะ ดูสิเนี่ย ของมากมายเต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ยฮะ
อืม
ช่างเป็นเด็กผู้หญิงที่ หน้าตาก็ดี ไม่น่าโง่ขนาดนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวปั๊มต่อปั๊มต่อ
กระจกที่ใส่สีแล้วมาคราฟต่อไม่ได้โถ
โอเค
เอ โอ เดี๋ยวนี้ก่อน
ช้อปปิ้ง
ก็ต้องไปขุดทราย
การช้อปปิ้งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ โซล่า โซล่า เฮ้ย
ชุดจุกโบ
เฮ้ย มาช่วยอะไรอ่ะ
ฮะ
อันช่วยอะไรอ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวขอดู
น่าจะแค่น่าจะเหมือนกับชุดหนังแหละ
อุ๊ย อุ๊ยโซล่าแตกเลยเหรอ
เฮ้ยชุดใส่เล่นนี่หว่า
เอาตีทีเดียวคือพังเลยเหรอ
เออพังแล้วเนี่ย โอ้นี่ชุดใส่เล่นนี่หว่า
แม่งเอ้ยมีอย่างงี้ด้วย ดูนะน้องๆค่ะที่กลับมาอย่างมหาเศรษฐีเลยค่ะ พระเจ้าช่วย มาแบบ อลังการงานสร้างมาก โอ้ดู
เฮ้ย
ข้าวของที่ได้มา
เฮ้ย
มากมายมั่งมี เราเก็บทองกับไอรอนไว้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปคราฟของนะคะ คราฟเฟอร์นิเจอร์ซึ่งก็กด E ให้น้องดูไม่ได้อีกแล้วแหละ เพราะว่าไม่นั้นพี่จะหลุดจากเกมนะโซล่าเดือดร้อนอีกโอ้ ลำบาก เฮ้ย ว่าไงโซล่า
ตกปลาเพียบเลยเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยแค่หยอดลงไปแป๊บเดียวมีปลามากินเบ็ดเพียบเลย
เฮ้ยจริงดิ
เออ
โซล่าอยู่ไหนเนี่ยในบ้านนะ
หนัก ใต้บ้านตัวเองอะ
เอามาเล่นในบ้านนะ
อะไม่ใช่อะไอจุดตกปลาเรามันสูงไปเรามองไม่เห็นว่าตกอะไรได้
ตกได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ เร็วมากอะ ได้ปลาเยอะด้วย
เฮ้ย
แล้วก็ขยะอีกต่างหากเกี่ยวกับฮาเวดมูน
เฮ้ย
แบบเห็นเบ็ดจมเร็วมากเลยผิดกับ Minecraft ครับปกติน่าจะเป็นเพราะมอดมากกว่า
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
แบบแค่เห็นมันจมหยิบขึ้นมาก็ได้ปลาแล้วเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยขวด
นะ โอฟิศ
โอ๊ยอะไรเนี่ย
What the ตกวานมา
if you อะไรนะ
ตกวานมา
ฮะเดี๋ยวเบ็ดตกปลาโซล่าเบ็ดอะไรอ่ะ
เบ็ดเพชรเนี่ยประวาน เนี่ยประวาน
เฮ้ยน่ารักอ่ะโซล่าเดี๋ยวเราทำชั้นวาง โต๊ะโชว์ปลาให้เอาปะ
เออก็ดีนะแต่ว่ามัน
เดี๋ยวโซล่าคราฟเบ็ดให้เราอันหนึ่งดิ
เออต้องใช้เพชร เดี๋ยว
ตึ๊ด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 เวลาโซล่าได้เวลาทำชุด
โอ้โห
อ๋อโซล่าทำแล้วนี่หว่า
กางเกงพังไปแล้ว จะไม่ค่อยอยากใช้เพชรพร่ำเพรื่อ
ฉัน กำลังขอวอลองอ่อนวอนเธออย่าไป
เก็บ
หืม
ไหนเนี่ย
อ้าวก็อยู่บ้านนะดิ
ทำเบ็ดให้แล้ว
อ่ะทำชั้นให้แล้ว
แหม ฉันกับไฟปลา
พอดีไม้ โซล่ามีไม้ขาวอีกไหม
ไม่น่าจะเหลืออันเดียวหรือ เท่าไหร่เนี่ยแหละไม่ได้ดู ว่า ทำไมชั้นวานมันเล็กจัง
ก็ในชั้นเดียวอ่ะต้องต่อกัน3ชั้นถึงจะสูงสูงกว่าเราอ่ะ
อ๋อ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
ไม้ขาวหมดอะดิ
ใส่วุฒปลาแบบธรรมดา
เอ๊ะรู้สึกจะเอาไม่ได้แฮะ ไหนลองมัน
เนี่ย เหลือเดียวจริงด้วยไม้ขาวโอ้โห
เอ๊ะมันทำไงวะ เดี๋ยวพี่
แต่ไม้
ดูวิธีครับหนึ่งนะคะ โอเคเราไปศึกษาจำวิธีการคราฟมาคร่าวๆแล้ว ก็อยากจะเอามาอัดให้น้องๆดูบ้าง นี่เป็นวิธีการแรกที่จำมานะ สมองลิงไม่ค่อยแล่นอยู่นะคะ เป็น Smith Sword Smith Sword อะไรสักอย่างมาไม่รู้จะตีแรงแค่ไหน เพราะฉะนั้น
มันเป็นดาบไงอ่ะ
มันเป็นดาบแบบนี้โซล่าโซล่าอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูก่อน <gasps> กำลังตามหา แร่เพิ่มอยู่เลย เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปดูปั๊บ
มาถึงบ้านแล้วบอก โอเคแล้วเราก็จะทำ
ถึงละ
อยู่ไหนวะเราอยู่ในบ้าน
หน้าบ้าน
เข้ามาเลย
เวิบเวิบ
โอเค
โอ้ย
อันนี้รถ7ใช่ไหม เดี๋ยวเราโซลาเลือดเต็มก่อน เนี่ยไปเป็นดาบเนี้ย
อ๋อนั่นดาบที่ฉันครับ
รถ5เองเหรอ ถ้ามันตีเบากว่าดาบเพชรอ่ะ
คุณกิฟ ดูดาบอันนี้ก่อน อันนี้ค้าแบบสูงสุดที่เป็นดาบยักษ์
ทำยังไงอ่ะไอแผ่นนั่นอ่ะ
ก็ ไอแผ่นๆนั่นน่ะก็ไอ อันสุดท้ายที่มันเป็นอันเรือนแสงอ่ะมันต้องคราฟสิ่งที่เรียกว่าโซก่อน
โซครับไงอ่ะ
เดี๋ยวเปิดตารางดูแป๊บนึง <laughs> ลืม รู้สึกค่อนข้างทำก็ง่ายอยู่นะแต่ของทำเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อนี่ไง วิธีคราฟโซนี่ง่ายๆดวงตาแมงมุมหนึ่ง แล้วก็มือซอมบี้หนึ่งกับกระดูกหนึ่ง
มือซอมบี้เนี่ยจากไหนอ่ะ
ก็เนื้อซอมบี้ไง เราเรียกมันเป็นมือ
อ้าว ไม่มีเนื้อซอมบี้แล้วอะโซไลมีปะ
เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเอามาแป๊บ
ตายไปมุมหนึ่งใช่ปะ
ตามแมงมุมหนึ่งกระดูกหนึ่งแล้วก็เนื้อซอมบี้หนึ่ง เราเห็นอะไรลอยเราเห็นก้อนอะไรลอยๆอยู่ตรง โอ้ ลอยๆเต็มฟ้าเลยอะไรเนี่ย
อะไรเหรอ
มีอะไรก็ไม่รู้กลมๆมีหนามลอยๆเต็มฟ้าเลย
หนูไม่รู้
แล้วมันจะลงมา
โซรา
อะไรเหรอ
จัดการด้วย
โอ้โห ยมบาลหรืออะไรเนี่ย
เอ้ยโซราตายเหรอ
ไม่ตาย เฮ้ยฆ่าปุ๊บมันระเบิดเหรอ เมื่อ กี้นี่เหมือนมันบินมาหาแล้วเราฟันมันทีเดียวแล้วมันก็หายไปเลย
อ่ะ
นกอีกแล้ว โอ้โหดาบที่เราคราฟนี่รู้สึกแบบตีแรงมากอะตีทีนี่นกบินไปไกลเลย
อ๋อ
แบบ แบบไปตายไกลๆเลยอะ คุณกิฟลอยดาบนั่นมาตีมอนดูนี่เผื่อว่ามันจะมี skill อะไรด้วย
แบบนั้นเรากำลังลองครับ ที่ขี่สัตว์
มี monster ตัวนึงมันบินบินหลังคาบ้านฉัน ตัวอะไรวะเนี่ย
ถ้าอยากจะได้หนังซอมบี้ก็คงต้องอย่างนี้นะเนื่องจาก หนังซอมบี้มันบั๊กหายไปนะเราก็เลยต้องทำอย่างนี้
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ยตัวที่มันเกิดมาจาก quest มัน ยิงอะไรก็ไม่รู้อะแล้วแบบกระสุนมันแบบกระจายอยู่แยกเป็นวงกว้าง เอ้ยลืมลง
โห
ลอยอยู่ตรงนั้นอะใครก็ได้เอาธนูไปสอยทีนี่พามันลงมาไม่ได้ ไม่มีใครคราฟธนูเลยใช่ไหม
ไม่มีอะ
เออ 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 เออเล่นอะไรเนี่ยเรา
นี่แน่ไม่ถึงว่ะ นี่แน่อ่ะโดนละโดนละ
ดอกอะไรไหม
ดอกอะไรแดงๆก็ไม่รู้เนี่ย
เอามาฉันคราฟจัดมันได้ เดี๋ยวฉันต้องไปเอาไอ้ คุณกิ๊ฟมีแท่งสติ๊กไฟเหลือไหม
มีอยู่
ใช้อันหนึ่ง
เอาที่คุณครูก็ได้คุณครูมีอยู่
โอเค ใช้คุณครูดีกว่าเพราะคุณครูไม่น่าใช้งาน
เอาล่ะเอามาทำแท่งยาง ซอมบี้ซอมบี้ฉันรักเธอ ซอมบี้
เออ
ขอบใจนะ <gasps> creeper ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว นี่แน่นี่แน่
ไหนเนี่ย
โอ้โหอะไรนักหนาเนี้ยของเต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเข้าบ้านกูและคราฟในนี้เลย
อุ๊ย อุ๊ยผีเสื้ออุ๊ย
เงื้อ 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 เดี๋ยวไอ้มอนตัวเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเจอพลังตัวเอง
อุ๊ยซอมบี้หรือแต่ซี่โครง อุ๊ยโอ้โห
เออ ยิงงี้เองเหรอเนี่ย
สลามไงอะ
โอ้ย กดเดี๋ยวเอาสติ๊ก ไฟอะ เรียงตัวสองแถวแล้วก็เอาไอ้ก้อนกลมๆนั่นอะไปไว้บนสุดเลย ฉันเตรียมตัวตายได้เลือดเหลือหนึ่ง
เอาโซลาโดของแล้วทำไร
อย่า อิปุริอา
โซลาโดของเราอุตส่าห์รีบเก็บของจะมาเอาของคือโซลาไม่วิ่งเก็บหมด
อ้าวเดี๋ยวนั่นของคุณกิฟต์เหรอ
เออดิ
คุณกิฟต์ตายแล้วมัน drop ของเหรอ
ไม่ใช่ของเราเต็มเราเลยวิ่งไปเก็บของแล้ววิ่งมันจะไม่เก็บ
อ๋อมีอะไรบ้าง
ทั้งเงินทั้งไฟอะเต็มไปหมดหนังซอมบี้ด้วย
หนังซอมบี้อยู่ไหนอ่ะไม่มีนะอันนี้ หนังบีบีไม่มีนะ
ไม่เต็มเลย
มีอันนี้ไม่มี
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวบ้านนั่นอยู่ไหน
มันยิงมาจากไหนเนี่ย
อยู่นี่แล้ว อ้าวไป เป็นไงโดนพลังตัวเอง
ดู เธอซอมบี้เราอะโซล่า
นี่ขนกระเป๋าแล้วไม่มี
เอ๊ะมันบั๊กวะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เออซอมบี้มีตัวหนึ่งตรงนี้ฆ่าไป
อะไรแก อะไรแก เก็บไม่เข้าเดี๋ยวของเต็มอีกแล้วอะ อะไรนักหนาวะเนี่ย
ช็อต
ได้หยาดลาวามาด้วยอะ
ได้อะไรมานะ
หยาดลาวา
อะไรแล้วนั่นอ่ะ
หยาดไฟอะ
อ้าวเดี๋ยว เหนือฉันโอ๊ย ไม่เลยทำอะไรพวกบ้า
อ๋อนี่ไงซอมบี้อยู่นี่ โอเค
เอ้ย
พอเปิดโหมด normal easy ปุ๊บนี่ ขี้แตกเลยค่ะ อะไรแกอะไรแกอะไรแก
เออ
โอ้ย
เออ
กลับบ้านกินข้าว โอ้ย กระอักกระอ่วน โอเค
ยิงเล่น
ใช้ ตาแมงมุมหนังซอมบี้เนาะ ตาแมงมุมตาแมงมุม หนังซอมบี้แล้วก็กระดูก ตาแมงมุมหนังซอมบี้ แล้วก็กระดูก
รู้สึกเป็นคาน พังเร็วอะที่มันควรแน่ๆยิงไปหลายนัดเหลือเกิน
มันต้องวางยังไงอะ อ๋อวาง
เออ
ริมสุดแฮะ
ริมสุดตามไปมุมอยู่บน
ไม่ริมสุดไม่ได้เลยนะ
เออ อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วก็ เอา โอ้โหต้องไปกดดูอ่ะลืมอ่ะ
เออเดี๋ยวเอาอะไร
ได้โซมาแล้วทำไงต่อ
เออเอาไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอคริสตัลที่ได้จากการค้ากระจกอะ มาวางไว้ข้างบนแล้วก็เอาโซไว้ข้างล่าง
แต่ไม่คิดตันทองหรือคิดตันเงินคิดตันปกติ
ธรรมดาธรรมดา แบบคริสตัลที่ไม่มีอะไรเลยอะ
เฮ้ย เอาคิดตัน ไว้ข้างบนเอา โซไว้ข้างล่างไงต่อมันได้สีม่วง
ฮะ
โอ้ย
เดี๋ยว ได้สีม่วงเดี๋ยวเออมันอ๋อมันจะกลายเป็นคริสตัลโซ
คิว
หรือโซเปล่าๆ
แล้วไงต่อ
เออ กิฟขอโทษครับผิด
อ้าว
ลืมลืม
เรายังไม่ได้คราฟเลยยังไม่คราฟ
อ๋ออ๋ออ๋อยังไม่ได้คราฟเหรอ
เพราะเรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่แล้วก็เลยยังไม่ได้คราฟ
เดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนโซธรรมดาให้กลายเป็นโกโซก่อน เดี๋ยวฉันดูก่อนโกโซทำไง โกโซโกโซ อ๋อ นี่ไง เอาไอ้คริสตัล สีทสีทอนโกคริสตัลน่ะมาวางสี่ช่องรอบโซ โซอยู่ตรงกลางคริสตัลอยู่รอบๆเป็นตัวบวก
โอเค ใช้โซใช้โกโซกี่อันอะ
สี่วางเป็นตัวบวกเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยของมันจะอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เอ่ม เอ้า
ฉันตายแน่เลย
เฮ้ยเยยเยย เออ เอาล่ะ อืม
creeper ด้วย
โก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  เอาโก
creeper
โกโก
creeper สี่หน้า
เอ๊ะเรามีโกแค่นี้เหรอวะ
เอากระเด็นหายไปเลย
แลดูน้อยๆแฮะ อะไรเหรอ โอ้โหโซล่าระเบิดอะไรวะ
อ๋อ โอ้เฮ้ย โอ้ creeper จิ๋วอะไรเนี่ย
แย่แล้วกระจกเราหมด เฮ้ย
นี่ฉันได้
เฮ้ยกระจกหมดจริงดิ ไม่ประคาเฟอร์นิเจอร์หมดแล้ว
ดาบที่ฉันอุตส่าห์คราฟมา กระเด็นหายไปไหนฟะเนี่ย
แล้วมันกระเด็นได้ไงอะ
creeper
เดี๋ยวโซล่าแล้วจะโดนกระเด็นได้ไงอะ
อะไรนะ
ดาบโซล่าจะกระเด็นได้ไงโซล่าถืออยู่ไม่ใช่อะ
ไม่คือแบบ ฟันอยู่แล้ว เหมือนของมันเต็มฉันเลยเผลอกดผิดเอาดาบออก
อุ้ย
ตายเอ้ยผีเสื้อที่คุณครูบอกจะจับนี่ เอ้ยหรือว่าต้อง
ใช่
ฆ่ามัน
ตึ๊ด ตึ๊ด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 เอ้ยไม่เข้าตัวเลยป้าเอ้ย
หาดาบใหม่แล้วกัน ดาบมันเมื่อกี้นี่แลดูมันหนักอึ้งเกิน
ดาบอะไรอะที่บอกว่าหนักอะ
ที่เราใช้ไง ที่แบบตีแล้วแบบมอนแบบพุ่งกระเด็นหายไปไหนก็ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ดาบที่เรากำลังจะคราฟใช่ปะ
มันคือใช่เลยล่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ดาบเดียวกันคือตอนนี้คุณกิฟอยู่ในลักษณะของดาบขนาดเล็กแบบฟันง่ายๆเฉาะเฉาะเฉาะไม่ เฉาะแบบง่ายๆรวดเร็วแต่ดาบที่ฉันกำลังจะคราฟเนี่ยเอ้ยแต่ดาบที่ฉันใช้แล้วมันหายไปแล้วตอนนี้เนี่ยมันเป็นดาบยักษ์ที่แบบ ฟันทีนี่มอนกระเด็นไปไกลเลย
อืม
มันก็ใช้งานดีนะแต่มันเป็นของคนวดเบอร์เซิร์กแบบคุณครูมากกว่า คือแบบ เราจะเดินอืดมากแต่ว่าตีแรง
อืม อ่ะเฮ้ย โอเค อ้าวมันก็ขาวอยู่แล้วนี่มันก็บินได้อยู่แล้วนี่หว่า ตกไปข้างล่างต้องทำอย่างนี้อ่ะ
Creeper นี่มีหลากสี ฟ้าผ่าไอ้พวกนี้ก็โผล่มาเลย
จริงอ่ะพี่อ่ะ เอา
ดรอปอะไรดีๆให้หน่อยก็ไม่ได้
ไอ้ นี่นี่ โอ้ยจะฝนตกหาอะไรวะ
เพราะไอ้ตัวพวกเนี้ย
โอ้ย